สวัสดีครับ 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 Tumrotor ช็อปนะครับ <laughs> ก้มอีกแล้วนะฮะ โดรนมือสองครับ มาอีกแล้วคลิปโดรนมือสองนะครับ ลำนี้นะครับ DJI mini สาม ชุด Fly More Combo Plus นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ใหม่เหมือนใหม่แกะกล่องนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับซื้อจากช็อปที่ DJI นะครับ ซื้อมาวันที่หนึ่งนี่เองครับหนึ่งเดือนห้านี่นะครับ เท่ากับตอนนี้นะครับลำเนี่ยมันขึ้นฟ้องว่า activate มาแค่สิบวันนะครับ ลูกค้าแค่บินทดลองเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนใจนะครับว่าไม่ได้ใช้โดรนแล้วลูกค้าแจ้งว่าผมไม่ได้ใช้โดรนแล้วครับ จะเอาไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยมาขายให้นะครับ ต้องบอกว่าใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จนะออกเมื่อวันที่หนึ่งเดือนห้านะครับ เท่ากับประกันเหลือเพียบเลย แล้วผมจะบอกว่าอย่างนี้ลำนี้นะครับ พิเศษตรงที่เขาซื้อ DJI อ่า เป็นเหมือน Service Plus ของทางร้านนะครับ ของทางร้านเขานะครับ ที่เขาขายมานะครับ เพิ่มประกันให้อีกสองปีนะครับไอตัว Service Plus เนี่ยที่เขาซื้อเนี่ยนะครับ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเพิ่มประกันตัวโดรนจากหนึ่งปีกลายเป็นสองปีนะครับ ไอที่เป็นหกเดือนนะครับ แบตเตอรี่กับที่รีโมทนะครับ รับประกันหกเดือนก็กลายเป็นหนึ่งปีนะครับ ฉะนั้นลำนี้คุ้มๆเลย ตัวลำนะครับนี่ Mini สามนะครับ สวยกิ๊บนะครับ สวยๆเลย อันนี้แบตธรรมดาเห็นไหมแบตธรรมดาที่มันได้เขียนเป็นสองร้อยสี่สิบเก้ากรัม แบตอันนี้นะครับติดลำนะครับเขาก็ DJI เคลมว่าบินได้สามสิบเอ็ดนาทีนะ แต่ที่ผมเคยแจ้งไปแบตเตอรี่นะครับ เวลาบินจริงเราคงไม่ได้สามสิบเอ็ดหรอก ก็ได้สักยี่สิบกว่าๆนะครับ แล้วแต่ลมแล้วแต่อะไร แล้วก็เราก็บินไม่ได้ถึงศูนย์อยู่แล้วนะครับ แต่ ตัวพัดนะครับที่เพิ่มมานะครับ ตัวนี้ DJI เคลมว่าบินได้ถึงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ จะหนักกว่านะครับ อันนี้เป็นชุด Fly More Combo นะครับ ก็จะเพิ่มแบตเตอรี่ให้อีกสองก้อน บินกันยาวๆเลยนะครับ รอบแบตเตอรี่นะ ผมบอกเลยนะ สามก้อนใช่ไหม มีหนึ่งชาร์จหนึ่งก้อน อีกสองก้อนศูนย์ชาร์จ คือลำใหม่เลยแหละ คิดว่าอย่างนั้นแหละ ลำใหม่ๆเลยครับ ตีอย่างนั้นดีกว่านะครับ ตัวลำสวยๆ ไม่มีตกหล่นอยู่แล้วนะครับ นี่ดูได้ นะครับ ใบพัดสำรองมีให้ครบ ที่ล็อกกล้องมีให้ นี่นะครับ ไขควงสายไฟ ต่อมีทั้ง ยู เอส บี ซี สองฝั่งกับ ยู เอส บี ซี กับ ยู เอส บี เอ นะครับ hub charge นะครับ มีให้นะครับ อันนี้ อุปกรณ์เพิ่มนะครับ เขาซื้อเพิ่มที่ล็อกใบพัดระวังตอนระหว่างเก็บโดรนจัดให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็กระโปรงกระเป๋ามีครบนะฮะ ตัวรีโมทนะครับ DJI RC เป็นรีโมทมีจอนะ ตัวนี้นะครับแปะฟิล์มกระจกกันรอยมาให้แล้วด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับลำนี้คือถ้าจะดูของใหม่ถ้าซื้อของใหม่นะ ดูลำนี้ก่อนประหยัดไปได้หลายพันนะครับ อย่างนี้นะครับลำนี้นะครับ เพิ่งเปิดใช้งานประมาณสิบวันนะครับ บิน test แค่ ครั้งเดียวนะครับ ก็ราคานะครับจัดไปที่ สองหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณจะโอ๊ยทำไมราคา เหมือนใกล้เคียงของใหม่เลย ผมบอกอย่างนี้นะครับลำนี้เพิ่มจากของใหม่ไปนะครับ เป็นอ่า Service Plus อีก สองพันห้าร้อย นะครับ และในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นทะเบียนใช่ไหม มันต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ผมขึ้นทะเบียนให้ด้วย นะครับ ขึ้นทะเบียนให้ด้วยคือหมายความว่าผมขึ้นทะเบียนอ่ากสทชนะครับกรมการบิน แล้วก็ซื้อประกันภัยบุคคลที่สามให้ด้วย ไม่เกี่ยวกับประกัน Service Plus นะไอประกัน Service Plus นั่นคือประกันตัวโดรนของทางร้านเขา เรามีใบเสร็จให้นะครับ อันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ครบๆเลย คือคุณจ่ายราคานี้นะครับ ผมดำเนินการขึ้นทะเบียนให้หมด แล้วลำยังไม่ขึ้นทะเบียนนะครับ คุณเป็นชื่อแรกที่ขึ้นทะเบียนเลยนะครับ เพราะเจ้าของเขาได้สั่งระงับทางนู้นให้ไม่ให้ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ยื่น ก็ยื่นเป็นคุณชื่อแรกเลยนะครับลำนี้ผมบอกเลยไม่ต่างจากของใหม่นะครับ การรับประกันจากปกติหนึ่งปีของทางร้าน เพิ่มให้อีกสองปีนะครับ ไม่เพิ่มให้สองปี เพิ่มให้เป็นสองปีนะครับ นี่จัดไปครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ Tumrotor ช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ หรือวิดีโอ DJI รุ่นอื่น อยากจะ turn อยากจะ trade นะครับ หรืออยากจะขายมือสอง ติดต่อได้เลยครับ Tumrotor ช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ ส่วนรูปต่างๆนะครับ ไปดูได้ในเพจ Tumrotor ครับ search Facebook ได้เลย Tumrotor ช็อปนะครับ หรือ search Google เลย เจอแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ ขอโผล่หน้าหน่อย สวัสดีครับ